ย้านแม่ไปทางอื่นบ่ส่องหน้าผู้เพเว
Baby bus. ここ Baby bus. ここ登録してね。
อือ ปานนั้นว่าสิพากันลดน้ำหนัก ยังบ่ทันตื่นอยู่จ้ะ เบิ่งโกกิ ซ้อมแต่แม่ ย้านแต่แม่ไปทางอื่น ว่าแม่นจระเข้โผล่หน้าออกมา แม่สิเข้าไปหาเพิ่น เพิ่นสิรู้สึกจั่งใด <laughs> เป็นหยังคือบ่นอน กินนมก็บ่เบิด จระเข้น้อย <laughs> จระเข้น้อยเหรอครับ ใส่เสื้ออะไรวันนี้ ใส่เสื้อพระมหาเจดีย์ชัยมงคล พระน้ำย่อยบ่ลูก คือบ่นอนนะ ย้านแม่ไปทางอื่นบ่ส่องหน้าผู้เพเว โกกิก็สิมักตั้งแต่คำโกกิ
Baby bus.
เอาอีก
Baby bus.
เดี๋ยวรอเบิ่งใหม่อีก
Baby bus.
<laughs>
Baby bus.
<laughs>
Baby bus.
วันนี้โกกีก็สิออกไปข้างนอกอีกจ้า พ่อเพิ่นกะช่วงนี้บ่ค่อยยุ่งปานใดจ้ะ งานเพิ่นบ่ค่อยหลายเนาะ เลยโทรมาบอกว่าจะพาออกไปข้างนอก ย้านแม่เหงาว่าซั้น <laughs> แม่ก็เหงาทุกมื้อนั่นล่ะ <laughs> แม่ก็บ่แม่นเป็นคนมัก ขอให้เลาพาไปเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นหั้นมักอยากพาไปเอง เพิ่นก็สิเข้าใจความรู้สึกเมียแล้วล่ะจ้า ถ้ายามว่างก็คือพาไป ถ้าบ่ว่างก็คือ ต้องเข้าใจกันเอาจั่งซี้จ้า ถนนในหมู่บ้านแม่โกกิจ้า กะที่แม่โกกิย่างมาซูเปอร์มาร์เก็ตดู๋ๆจ้า มาซื้อกับข้าวกับถนนเส้นนี้ล่ะจ้า ย่างลัดออกมา ย่างออกมากับโกกิ ข้างหน้าก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจ้า ฝั่งซ้ายมือ 木の皮きれいになってね。พ่อโกกิก็ชวนแม่มาช้อปปิ้งหม้องนี้จ้า เพิ่นก็เช็กเบิ่งเนาะ ว่าหม้องใดที่แบบพ่อกับแม่บ่เคยมา เพิ่นก็สิพามาจ้า ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งหม้องเก่าๆหลาย มันก็มีแต่สินค้าเก่าๆว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็หาเช็กเบิ่งที่แบบอยู่ใกล้ๆบ้าน ที่แบบหม้องช้อปปิ้งใหม่ๆจั่งซี้ก็บ่ใหม่ดอกจ้า ใหม่สำหรับแม่เนาะสำหรับแม่โกกิหม้องนี้ก็บ่เคยมาทั้งสองคนจ้ะ กะอียงเนาะ อยู่ญี่ปุ่นนี่ กะสิเป็นอียงนี่ล่ะจ้าที่เป็น คล้ายๆเซ็นทรัลเนาะหม้องช้อปปิ้งที่ศูนย์รวมสินค้า หลายๆอย่าง ก็มีเทิงอาหารพร้อมจ้า ก็ห่างจากบ้านแม่ก็ขับรถมาประมาณ 何時間
1時間2時間。
ประมาณ1ชั่วโมงเนาะจ้าจั่งมาฮอด
こっちこっちね。
ฮะ หลับอีกแล้วจ้าโกกิพามาข้างนอก
1、2、
ドアが閉まります。
あ、3。
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know.
ลดหุ่นจ้ะอาหารลดหุ่นของพ่อกับแม่ ปานนั้นว่าสิพากันลดน้ำหนัก ว่าสิพากันกินน้อยๆซั้นเดะ กินข้าวนำกันจ้า ตอนนี้ก็กินกับเกี๊ยวซ่าเนาะจ้า ใส่ในนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่มความเผ็ดจักหน่อย กินกับเกี๊ยวซ่า ก็กินสิบ่เบิดเนาะจ้ามันก็เป็นอิ่มๆ ขนาดว่าบ่ทันกินข้าวเดะนี่ โกกิก็หลับดีดีดอก มานอกบ้านนี่หลับดีขนาดเลย แม่ก็เห็นที่นวดแบบที่เคยไปนวดจ้าก็สิเข้าไปนวดอีกเนาะ จะขึ้นยานอวกาศจ้า ก็สิประมาณนี้จ้า เครื่องสิไปอพอลโล <laughs> ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ โอ้รถก็ได้เลย ตู้หยอดน้ำเนาะจ้ะก็สิมีอยู่หลายๆหม้องมีทุกๆหม้องจ้ะ ก็มีแบบสัมผัสแล้วก็มีแบบกดนำเนาะ ตู้อยู่นี่ก็สิทันสมัยจักหน่อยแบบสัมผัส มีแบบใช้บัตรจ้ะใช้บัตรแบบใช้การ์ด สะสมแต้มเนาะจ้ะ โกกีจ้าตั้งแต่มา นอนอยู่ในรถ แม่ย่างช้อปปิ้งก็จนแล้ว ยังบ่ทันตื่นอยู่จ้ะ นอนท่าเดียวเลย แก้มแดงอ่องต้องอยู่ <laughs> มาฮอดบ้านก็คือสิบ่นอนหรอกจ้ะ เพราะว่านอนคักแล้ว โอ้ย ไม่เซลฟี่ 面白いมันน่าสนใจบ่ลูก โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่